ขึ้นมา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 
คนได้ป้ามีตังค์ด้วยพี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวไป TC ก่อนไป TC ก่อนไอ้ตัวนี้ล้มหย่อนอยู่ด้วยไหมเหรอ เฮ้ย
ฮัลโหลไมเฟน
มึงมา TC ได้เจ๊งมา TC ได้ มีตัวเลื้อนว่ะมีตัวเลื้อนมา TC ได้
ได้ได้ได้เพื่อนได้
เฮ้ยเรียกคุณดีหน่อยครับ TC ดีอยู่ปะดีอ่ะดีอ่ะ
ครับ เดี๋ยวเรียกให้ครับ
ดีครับฮัลโหลคุณดีครับคุณดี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 อยู่ปะมานี่ครับมานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย ไปข้างในแล้วคุณดีไปข้างในเลยข้างในข้างในข้างใน
อะไรอ่ะ
คือมันมีคนแบบคือผมคุยกับน้องอยู่ใน war zone ใช่ไหมครับแบบคุยเล่นกันนะปกติแต่ว่า มันก็มีคนมามาซื้อมาถามซื้อข้าวเนี่ยรอบหนึ่งผมก็ไม่ได้สนใจผมไม่ได้ตอบมันก็เดินไป
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวลงห้องล่างเลย
ได้ครับได้ได้ได้ไอออนไอออนมาดิไอออนอยู่ไหนวะน้องกูเนี่ย เอ้ยมึงลงไปรอเลยมึงลงไปรอเลยมึงลงไปรอข้างล่างเลย ไหนไอออนอยู่ไหน
ครับพี่ครับพี่ชายครับผม
ไปไปข้างล่างไปข้างล่างมานี่มานี่มานี่
ครับผมพี่ชาย อยู่นี่ครับพี่
มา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  เปิดเปิดหน่อยครับเปิดหน่อย นี่น้องน้องผมนะครับยังปิดนะปิดเลยเอ้ยเดี๋ยวมี ยู เอฟ มาด้วยนะครับแล้วก็เอ้ยฝากฝากเรียกสตาร์กมาหน่อยครับที่อยู่ใน war zone อ่ะ ก็คือเขารู้เหตุการณ์อยู่ครับเขารู้เขารู้เหตุการณ์อยู่ เดี๋ยวเรียกสตาร์กแป๊บนึงครับให้ TC ประกาศเรียกให้ละสตาร์กอยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับใน war zone อ่ะก็คือ ผมไม่เข้าใจแม่งเดินมาขึ้นเสียงใส่ผมแบบเอ้ยฮัลโหลขอซื้อข้าวไปดิแบบเนี้ย
ชมเลยครับชมเลย ชมชมความขึ้นมาให้หน่อย เดี๋ยวนะในวอลโซนเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่คือผมคุยกับน้องผมอยู่ไง คุยเล่นกันเฉยๆนี่แหละแล้วมันก็เดินมาซื้อข้าวรอบแรกผมก็ไม่ได้สนใจไงผมก็ปล่อย
นี่
เดี๋ยวผมเช็คกดแป๊บหนึ่งนะถ้าวอลโซน
มันมันมันเป็นลักษณะขอซื้อข้าวเนี่ยฮะ
เอ้ยคุณอยู่อย่างสงบกันหน่อย
อยู่อย่างสงบครับผมพูดอะไร
สุดหล่อ มันบอกว่า
ผมผมไม่
เอ้ยสุดหล่อขอซื้อข้าวดิน้องชาย
ไม่เกี่ยวครับอันนี้ไม่เกี่ยวครับเขาเป็นไม่คือผม
ผมผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับยังไม่ได้ให้พูด
ผมผมไม่ได้มีไม่ได้เล่นอะไรพี่ครับ
ยัง ยังยังไม่ได้พูดเลยหนุ่ม
ไม่เกี่ยวแต่มึงคำพูดมึงเก๋าจัดเลยนะมึงยังด่ากูอยู่เลยนะ
เอ้ยเอ้ยผมยังไม่ได้ให้พูด
ใครด่าครับผมผมไม่ได้พูดเลย
เสื้อลาย
เดี๋ยวรอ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 
ไปฟังก่อนดิเฮ้ย
เห็นปะเห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็คกฎแป๊บหนึ่งนะ war zone ใช่ไหมอันนี้มันคือเรื่อง war zone
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คกฎ
เช็คให้หน่อยครับเช็คให้หน่อย มี เดี๋ยวจะมีพวกสตาร์คมาข้างบนนะแล้วก็ ยู เอฟ มาคนหนึ่งมั้ง ไม่น้องมันเกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่รู้ครับก็ต้องรอดูบทสรุปแล้วกัน
อ่าคุณครับ อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวเลยครับ ผมคนเดียวครับ อันนี้น้องผมไม่เกี่ยว
แต่ก่อนเกี่ยวไม่เกี่ยวอยู่ฝั่งนู้นฮะ เขา น้องอยู่ยืนเฉยๆก่อน
อ่าเนี่ยครับแป๊บนึงนะ ไอ้โนม
ไม่พิมพ์คำหยาบในช่องแชทนะครับโดนแบนถาวรนะไม่ได้ไม่ได้ทำเอานะโดนแบนเลยนะไม่ได้โดนทำเอานะโดนแบนนะครับ
ไอ้โหนมวางก่อนวางก่อนมาคุยนี่ก่อน ก็คือ ตอนเนี้ยครับไอ้ war zone เนี่ยมันไม่ได้เชื่อมโยงกับ ไอ ซี นะ
เข้าใจเข้าใจ
แล้วอ่าแล้วก็เดี๋ยวให้ จี เอ็ม เขาอธิบายต่อว่ามันมีโทษหรือมันมีอะไรยังไงหรือเปล่า
ได้ครับได้ได้ได้
คิดคิดอธิบายเลย
คือบอกเพิ่มเติมครับคุณดีก็คือผมอะบอยเขาออกมานอก war zone เลยพอเขาด่าผมปุ๊บเขาเริ่มด่าผมปุ๊บผมก็ท้าเขาเลยออกมานอก war zone ดิถ้าเก่าจริงอะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ออกเขาก็บอกว่าเขาเป็นนักเลง war zone อะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะจัด
ฟังฟังมาคุณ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 พูดคุณพูดมุมของคุณก่อน
อ่ะพูดพูดแล้วทั้งสองฝ่ายขอใครก็ได้คนหนึ่งก่อนเอาชุดดำก่อนเลยครับ
อ่ะ
ก็คือเขาผมอยู่ใน war zone กับน้องหัวเหลืองเนี่ยครับข้างหลังผมเอ้ยข้างขวาผมเนี่ยก็คือผมคุยเล่นกันอยู่ครับคุยปกติเลย ทีนี้ก็มีคนมาถามซื้อข้าวรอบนึงครับผมก็ไม่ได้ตอบไปเพราะผมไม่มีอ่ะ ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรไป แล้วพอรอบสองเนี่ย ผมก็ยืนคุยน้องไปสักแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็เดินมาอีกรอบหนึ่ง เขาบอกว่า เฮ้ยสุดหล่อขอซื้อข้าวเลยเด แบบเสียงแบบน้ำเสียงแบบไม่ดีครับ ผมก็เลยบอกเอ้ยข้าวอะไรวะ มันเป็นไรเนี่ยมีมารยาทปะแล้วเขาก็ด่าผมเลย
อ่าในมุมของคุณนะ ขอมุมมองผมบ้างดีกว่า ผมว่า
ครับต่อเลย
ไปผมไปถามซื้อข้าวกับผู้หญิงใช่ปะมีผู้หญิงคนนึง แล้วผมถามว่าขอซื้อข้าวหน่อยเขาบอกว่าไม่มีมีจานเดียวไว้กิน แล้วก็เขาก็เลยชี้ไปสองคนที่พวกพี่เขายืนอยู่อะบอกว่า เนี่ยสองพี่คนนั้นเนี่ยไปถามซื้อดู ฝากซื้อด้วยผมก็เลยถามเข้าไปถาม แล้ว แค่ถามซื้อข้าวนี่มันต้องแบบอะไรขนาดนั้นนะต้องมาด่าด้วยอะเขาด่าก่อนนะ พี่บอกเดเอ๊ะพี่ด่าผมก่อนปะ คือต้องยังไงอ่ะคือต้องให้ผมแบบอย่างเงี้ยเดินไปอย่างเงี้ยขอซื้อข้าวหน่อยครับพี่อย่างเงี้ยเหรอถึงจะพอใจพี่อ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องประชดประชันอันนี้เราคุยกันดี
โอเคครับ เอางี้ดีกว่าพี่ต้องการอะไร
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้อง
ทำอะไรได้บ้างครับเจมส์
ถ้าตามปกติครับ หมายว่าถ้าตามปกติอะมันมันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะในกฎที่ Warzone เนี่ยที่มีการร่างขึ้นมาอย่างในกฎของ ไอ้นี่ครับ ใน Warzone อ่ะ มันเล่นอะไรกันไม่ได้เลยหมายถึงว่ามันมันมีส่วนของค่าปรับอะครับ
แล้วก็ผมอะเอ้ยเขาออกมาใช่ไหมครับแล้วเขาก็แบบพอผมไล่แทงอะเขาก็วิ่งกลับเข้าไปกด warp อะกด warp หนีอะ คือรอบแรกผมตอบผมไม่ได้ตอบก็คือเขาควรจะรู้แล้วครับว่าผมไม่ได้ขายข้าวอะแล้วเขาก็วิ่งมาถามซ้ำแล้วก็ทำเสียงแบบ เฮ้ยสุดหล่อขอซื้อข้าวเด แล้วผมก็ตอบว่าเอ้ยอะไรเนี่ยไม่เห็นคนคุยกันอยู่เหรอมีมารยาทบ้างปะ แล้วเขาก็ใส่ผมเลย
บอกไม่มีก็จบปะ
อ้าว แล้วทำไมกูต้องตอบดีๆกับมึงอะ
อ่ะแล้วทำไมแล้วทำไมมึงต้อง
ๆเอ้
ตึงอ่ะตึงใส่กูอ่ะ
ย จะจะมานั่งด่ากันในตรงนี้แล้วมันจะแก้ปัญหายังไงอะ
มึงอยากมึงอยากแอคมึงอยากแอค
อะไรอ่ะ ซื้อข้าวผิดอ่ะซื้อข้าวนี่ผิดต้องผิดขนาดนี้เลยอ่ะ
ลองลองพิจารณาดูได้ครับ
อ่ะ คิดตามคิดเลยอันนี้ผมนอกเหนือไอ
แล้วดูดูปากมันดูครับ
ซี เกินไปว่ะ
เขาด่าเพื่อนผมอ่ะคนเนี้ยเขาด่าว่าอะไรครับ เป็นไงบ้าง
เพื่อนคุณมาด่าผมก่อนหรือเปล่า
ผมมาไม่ทัน ผมไม่ได้คุยกับคุณผมคุยกับไอ้นี่อยู่เนี่ย คิดครับ
เขาบอกเขาบอกไปผมกำลังดูในเรื่องของกฎ
แล้วก็มีสตาร์คที่โดนด้วยนะครับ ที ซี อันเนี้ย ใน Warzone เลย
เรียกมาคุย คนไหนที่โดนอ่ะ
คือผมต้องบอกก่อนว่าถ้าผิดเนี่ยมันจะผิดเรื่องของ กฎประเทศเลยนะเพราะ
ฝากฝากฝากใครประกาศได้บ้างครับเรื่องสตาร์คเนี่ย สตาร์คที่อยู่ใน Warzone นะครับต้องเรียกเขามา
คือเขาก็โดนแล้วก็เขาจะเอาเรื่องอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเดินบอกผมว่าเอ้าพี่แล้วมาด่าพี่เรื่องอะไรอ่ะผมก็โดนเนี่ยมาท้าเดิมพันผมผมไม่เล่นด้วยมันก็ด่าผมเนี่ย
ฟังนะ เอาไปเรียกมาคุยก่อนดีกว่าไปเรียกมาคุยต่อหน้าดีกว่า
เก่าจัดเก่าจั
เอางี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมตัดสินเลยแล้วกันว่าในกรณีเกิดที่เกิดจาก
ด
war zone นะครับ
เดี๋ยว
ผมไม่อนุญาตครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจมรอสตาร์ก็ได้ครับสตาร์นี่น่าโดนก่อนผมมั้งสตาร์บอกผมอยู่เดี๋ยวรอสตาร์มาก็ได้ครับเราฟัง
ไปผมไปขอซื้อข้าวเหมือนกันครับผมไปขอซื้อข้าวเหมือนกันครับผมไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรสักคำเลยถ้าคิดว่าด่ามาคุยต่อหน้าได้ครับ
เก็บไว้เก่าที่บ้านนะครับอย่ามาเก่าแถวนี้เลยนี่ ที ซี ครับ
นะครับผมก็คุยดีๆป่ะทำไมคุณต้องแบบตึงด้วยอ่ะตึงใส่ด้วยอ่ะคุณเป็นนักหนา
เนี่ยการที่คุณพูดแบบเนี้ยมันคือคุยไม่ดีเว้ย
ก็ดูดิเขาพูดอย่างเงี้ยดูเขาพูดดิ
เข้าใจมันก็มันก็ทางสองฝั่งไงที่ผมพูดเนี่ยก็ไม่ต้องแบบแซะไปแซะมาเดี๋ยวถามแล้วค่อยตอบ
ดูเขาเขาด่าผมดิ ครับ
ไม่ต้องพูด
เออแล้วก็เจมครับมีด่านอก war zone ด้วยนะครับอันนี้เล่นได้ไหมถ้านอก war zone
ถ้าถ้านอก war zone ก็ story เลยครับไม่ได้เกี่ยวกับในส่วนของพื้นที่ war zone เพราะว่าพื้นที่ war zone ผมบอกแล้วว่าผมไม่อนุญาตให้นำมาต่ออ่าใช่ครับตัดแล้วถ้า
ก็คือ war zone ตัดไปถูกไหม แต่แล้วเขา
war zone
ด่าด่าข้างนอกคือเล่นได้ถูกไหม
ถ้าข้างนอกก็ตาม story เลยครับถือว่าเป็น
ได้ครับ
story ของ
ได้ครับ
ประชาชนกับครอบครัว
งั้ งั้นเดี๋ยว ที ซี ครับมีแจ้งเพิ่มเติมก็คือมีนอก war zone ด้วยครับอันนี้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเคลียร์ของฝั่งจี
อะไรครับคุณ
ของฝั่งเจมส์เรียกน่าเคลียร์แล้วครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันทำไม่ได้
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวมันในส่วนของ war zone รับตัดไปเลยครับเพราะว่าตามกฎมันไม่ได้ครับเดี๋ยวในส่วนนี้ครับเดี๋ยวมีกฎรับรองให้ในอนาคต
โอเคครับ
ตอนนี้ได้แค่ปล่อยไปก่อนถ้ายกเคสครับ
ออกมาข้างนอกก็คือตายเลยครับไม่ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
ไม่ได้พูดอะไรก็คิดดีๆคิดดีๆมึงยังด่ากูอยู่เลยก็พวกกูเป็นอะไรนักหนากับมึงอ่ะมึงยังพูดอยู่เลยนี่
แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาเลยครับ
อ่ะก็ก็ใช่ไงก็เป็นอะไรนักหนา
มึงไม่ได้พูดอะไร ก็มึงก็ด่าล่ะ
ถูกไหม
แล้วสรุปออกออกออกมาได้พูดอะไรบ้างเราอะ
ผมถามว่าเขาเขามาไล่แทงอะไม่ได้ออกนะเขาอุ้มผมไปตรงไอ้กดออกอะแล้วก็ผมก็กด E แล้วทีนี้ก็ออกมาก็ไล่แทงเลยอะผมก็เลยเลยถามว่า
มึงยังด่าพวกกูอยู่
ผมก็เลยถามว่าเป็นเป็นอะไรนักหนาเนี่ย
มึงไม่ได้พูดแบบนี้
ไม่คุณใช้คุณใช้นี่เลยคำว่าอวัยวะเพศผู้ชายเลย
พวกมึงเป็นอะไร เออคำพูดมึงอ่ะพูดดีๆดิอย่าตอแหลดิ
อ่ะก็คุณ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 บอกก่อนปะ
ไม่เราเรา
คุณพูดก่อนว่าเมื่อกี้
สูบสูบด่าป่ะด่า
สรุปมึงก็ด่าไหม
ไม่เขาเขาเขาพูดก่อนไหม
เขาถาม
ด่าไหม
ไม่ผมบอกว่า
มันด่าไหม
มึงเป็นอะไรกูนักหนา
โดนจี้
ก็ด่าพวกกู
ไม่
โดนจี้
คือถ้ามันด่ามันก็
โดนจี้
ก็คือผมอ่ะไม่ได้มีผมไม่ได้มีกฎรองรับประชาชนแล้วผมก็ไม่ได้คุ้มครองประชาชนในส่วนตรงเนี้ยถ้าเขาจะตีคุณอ่ะเขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้นะ
โอเคครับเข้าใจ
ผมต้องบอกก่อนแต่ถ้ามันอยากไกลเกลี่ยให้มันจบเนี่ยมันก็จะมีมาตรการต่อไปที่ผมสามารถแบบช่วยพูดให้คุณได้หมายถึงคุณฝั่งประชาชนอ่ะก็คือจะมีการจ่ายอะไรก็ตามตามกฎที่ผมตั้งไว้กฎที่มีตอนนี้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยกับ
นะครับ
กับเขาดูก่อนก็ได้
เออเนี่ย
เก่าจัดอะ
เขาอยู่ใน
เก่าจัดอะเนี่ยสตาร์กมาแล้วครับสตาร์กลองพูดก็ได้
ที่
นะครับคนที่ชื่อสตาร์บอกว่าผมด่าครับ
ครอบครัวครับครอบครัวครับสตาร์กอะ
ครับว่าไงครับว่าไง
คุณโดนอะไรเขาครับอันเนี้ย
คนนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อพอดีผมเล่น Warzone กับน้องอยู่ครับแล้วเขาเดินมาพูดว่า โหลสุดหล่อเดิมพันเปล่า ผม ผมตอบเขาว่าหัวเท่าไหร่อ่ะ แล้วเขาแล้วเขาเดินหนีผมเฉยเลย
ตอนแรกว่าจะไปซื้อข้าวครับคุณ
ซื้อข้าวเลยครับ
ถามน้องผม
คุณจะคุณใช้น้ำเสียงแบบนี้นะคุณแบบพูดแบบนี้แบบ หล่อ เดิมพันป่ะเนี่ยคุณพูดอย่างเงี้ย
เหมือนผมเป๊ะเลย
คืออะไร
โดนเหมือนผมเป๊ะเลย
คุณเก่าเหรอคุณอะ
อันนี้ได้ยินด้วยครับ
เก่าอะไรอ่ะ
พยานพยาน
ไม่คุณอะเก่าเหรอ
ขอซื้อข้าวนี่ผิดต้องผิด
ไม่ผมแค่ถามเฉยว่าคุณเก่าเหรอ
อย่ามาทะเลาะกันใน ที ซี ได้ปะ
อย่าทะเลาะอย่าทะเลาะนะอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่มังนอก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 
เออเนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาไปแล้วแล้วคุณก็ไปใส่เอาแต่ความที่คุณเก่าขนาดเนี้ยแบบน้ำทรงน้ำเสียงคุณอ่ะก็
เก่าได้ตลอดใช่ปะ
อยู่ถ้าอยากอยู่แบบสบายๆอ่ะก็ ก็ทำเสียงให้มันนุ่มนวลกว่านี้หน่อย เข้าใจปะ
ต้องทำไงอ่ะ ต้องแบบ
เฮ้ย
ต้องแบบ
เอ้าดู ที ซี เขายังสวน ที ซี แบบนี้เลยคิดดูอ่ะคิดดู
เอ้ยอันนี้ผมเตือนนะเว้ย
คิดดู
ผมอยากให้คุณอยู่ได้แบบสบายสบายนะเว้ย
อันนี้เข้าใจแต่ผมแค่ขอซื้อข้าวอะครับ เนี่ย บอกไม่คุณที่คุณบอกว่าผมด่านี่ผมด่าอะไรคุณยังครับ
ไปเรื่องใน war zone อ่ะผมไม่สนหรอกไป
งั้นเดี๋ยวผมไปนะงั้นเดี๋ยวให้เขาออกไปข้างนอก
คุณมาถามผมหน้าว่าเอ้ยคุณมาถามผมหน้าสภาด้วยอ่ะคุณอ่ะ มาถามผมหน้าสภาด้วย
สวย เอ้ยเซตด่าเอ้ยเซตด่าไอไอเจตตี้จัดให้กูเซตด่ามันอยากด่าเว้ยพวกไอตัวนี้อยากด่าเว้ยมึงจัดเซตด่าให้มันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปัดแก้มให้แก้มคุณอ่ะ
สวย
แก้มคุณอ่ะเยส แก้มแก้มคุณคุณน่ารักอะแก้มคุณอ่ะ
ซ้ายขวาหน้าหลังดักให้หมดนะเว้ยไอตัวเนี้ย
ตัวพีซีไล่ไล่เสื้อลายงูนะครับลายงูเห่าครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาดิ เอ้ยมึงมึงมึงอุ้มไปด่ากันฝั่งข้ามดิอุ้มอุ้มไม่ไปด่าฝั่งข้ามดิไอ้เหี้ยเนี่ยอยากโดนด่าใช่ไหมสัตว์เหี้ยขยะ
เป็นเหี้ยอะไรวะไอ้เสียเป็นเหี้ยอะไร
ปนแม่ง ปนแม่งดิปนแม่งดิ
เป็นเหี้ยอะไรที่ขยะเป็นไร
มีสองหมื่นกว่า
ปล้นเขียวได้ปะ
ได้ปนได้ดิ
สภาพมึงไม่มีเหี้ยแดก
เหี้ยจน